ไปด่าคนนั้นคนนี้ โดยที่เราก็ไม่รู้ความจริงไม่เคยรู้จักเขามาก่อนก็ไปด่าเขาซะเต็มเหนียวเลย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับมันจะติดคุกติดตาราง คดี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผิดถูกเราไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าเขาโดนกล่าวหา แหล่งข่าวใกล้ชิดผู้ต้องหารายงานให้ทราบว่า ข้อเท็จจริงไม่เป็นไปตามที่ปรากฏตามข่าว นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืน นะครับและไม่มีพยานหลักฐานใดที่ยืนยันว่าเขาข่มขืนผมมีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับผู้ต้องหา แจ้งข้อมูลมายังผมเร็วๆนี้ นะอาจจะมีผู้หวังดีส่งหลักฐานมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าคดีนี้อาจไม่ใช่คดีล่วงละเมิดทางเพศ อาจจะเป็นคดีสมยอมก็ได้หรืออาจจะเป็นคดีที่ ไม่มีการข่มขืนก็ได้ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะส่งมาผมก็จะส่งให้สำนักข่าวต่างๆนำไปเผยแพร่ นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญมีสองด้าน นะครับเหรียญมีสองด้านอย่าเพิ่งตัดสินคนอื่น นะครับฮีโร่ในโลกออนไลน์เดียวดายหน้าบัลลังก์ศาลเวลาถูกฟ้องเหลืออยู่คนเดียว มีคดีหนึ่งผมไปฟ้องเนี่ยครับ ด่าลูกความผม เป็นคนขี้โกงเป็นคนไม่ดีปรากฏศาลสั่งมีมูลเอาแจล็อกลง แม่ต้องก้มลงกราบผมในบัลลังก์อ่ะ ก้มลงกราบเท้าเลยอ่ะ ต่อหน้าทนายความก็เลยแต่ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นคดีอะไร นะครับสุดท้ายก็ต้องไปกราบเท้าเขา อันนี้ก็คือเรื่องแรกเรื่องรองปริญรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่น นะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเขาแค่ถูกแจ้งความ นะครับ และวันนี้ก็มีการไปร้องเรียนทำนองว่ามี พลตำรวจตรีไปแทรกแซงคดีซึ่งตำรวจเขาชี้แจงมาแล้วว่าไม่มีพลตำรวจตรีไปแทรกแซงคดีก็ต้องพิสูจน์กันผมก็ไม่รู้ว่ามีการแทรกแซงหรือไม่ ก็ ว่ากันไป นะครับเดี๋ยวนี้มันก็มีข่าวว่าต้องใช้เส้นใช้สายอะไรกันผมไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็นำเสนอข่าววันนี้นะครับ เรื่อง คดีข่มขืนที่ลุมพินีสน.ลุมพินีวันนี้มีข่าวมาผมทราบจากผู้สื่อข่าว ก็บอกปรากฏว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินคดีกับคนที่ไปด่าตำรวจด่าต่อหน้าเลย นะ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานด่าเสียหายไปโพสต์ทาง Facebook โดนทั้งดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา คดีข่มขืน ที่ลุมพินีก็เป็นบทเรียนครับสำหรับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝีปากกล้าทั้งหลายทำอะไร ท่านเรียกร้องความเป็นธรรมท่านเรียกร้องประชาธิปไตยท่านต้องเป็นคนดีก่อน ท่านต้องเป็นคนดีก่อน ท่านต้องไม่ทำผิดกฎหมายถ้าท่านทำผิดกฎหมายท่านใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขต ท่านก็ต้องยอมรับเวรรับกรรมที่ท่านตามมา ท่านไปด่าตำรวจ ตำรวจไม่ยอมให้ท่านขึ้นไปค้นที่ห้องท่านก็ไปด่าเขา ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ถมน้ำลาย รถตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ท่านก็ต้องถูกดำเนินคดี เพราะตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายแต่ปรากฏว่าท่านไปด่าเขา การออกหมายค้นอาคารสถานที่ ศาลจะกำหนดเฉพาะเจ้าพนักงานที่มีชื่อตามหลังหมาย เช่นมีทั้งหมด 3-4 คนที่มีชื่อหลังหมายสามารถเข้าค้นได้ไม่ใช่ว่าผู้เสียหายจะเข้าไปค้น ท่านไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมาย นะครับสุดท้ายท่านก็ต้องตกเป็นจำเลย นะมีโทษจำคุกติดคุกติดตาราง เดียวดายหน้าบัลลังก์ อบอุ่นโลกออนไลน์ อยู่ในโซเชียลโอ้โหมีคนกดไลค์กดแชร์เยอะแต่ต้องไปยืนเดียวดายเป็นจำเลยอยู่ในหน้าบัลลังก์ของศาล ใครที่เป็นสมาชิกหรือเป็น FC ทนายคลายทุกข์อย่าทำผิดกฎหมายเชื่อผมอย่าคึกคะนองอย่าทำเป็นฮีโร่คดีนี้ตำรวจเขาดำเนินคดีครับ2ข้อหา1ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน2หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดนไปแล้วครับ ก็มีโทษจำคุก นะครับคดีละ2 ปี ก็ฝากนะครับอย่าห้าว อย่าห้าวมากนัก ใครติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยคุณจะ ได้รับความรู้ นะครับได้รับความรู้อย่าขาดสติอย่าคึกคะนอง ไปด่าตำรวจเขาตำรวจก็คือคนคนหนึ่งในสังคม เรามีสิทธิ์อะไรไปด่าผู้อื่นไม่มี ด่าซึ่งหน้าก็ผิด ด่าคนธรรมดาก็ผิดด่าตำรวจก็ผิดมันกฎหมายเดียวกันยิ่งถ้าเขาเป็นเจ้าพนักงานก็ทำหน้าที่อยู่ไปด่าเขา ก็ผิดอีก นะครับ อย่าไปหลงเชื่อ สนุกสนานเฮฮาสุดท้ายก็ต้องติดคุกติดตาราง